ครับผม มาเบสก็จะพามาดูนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนมิถุนายน เบสจะพามาดูว่า หลังจากเมื่อวานไม่ได้ปล่อยไป มาดูว่าจะ ได้ไข่กันกี่ กี่ตัว ได้ไข่ มากน้อยแค่ไหนอืม เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า เก้ากล่องนี้ ที่เวท ได้ทำไว้นี่มา ว่าจะติดเท่าไหร่นะครับนะ ดูกล่องแรกเลย ชึบ มีไหม ไม่เห็นเลย ที่สอง ก็ยังไม่เห็นนะครับผม ยังไม่ได้ โอ้โหสองแล้วครับพลาดไปแล้ว สามมา ปึ๊บ โอ้อันนี้มีไข่แล้วครับ ซุปเปอร์บู แล้วก็นี่ นี่ดูไข่ซุปเปอร์บู สว่างเกินไป บอดยาวเฟ้อ ซุปเปอร์บูเราจะเอาตัวเมียออกครับ นะดูกันต่อ ตัวที่สี่ก็ไม่ได้นะครับผม ไม่มี มาดู คอปเปอร์ ว่ายังไง จะไม่เห็นนะ ดูคอปเปอร์ตัวนี้ เป็นไง เห็นไหมครับท่านผู้ชม โห ตัวเมียท้องป่องเลย ยังครับผม ปิดไว้ก่อน คอปเปอร์เบอร์สองไม่ได้เรื่องอืมไหน ฮาร์โมนตัวนี้ก็ ไม่ได้นะครับ ไอ้นี่บอร์ดหนา อันนี้บูมาตัด บูมาตัดก็ยังไม่ได้อืม พลาดแล้ว ลุ้นตัวสุดท้าย โอ้ย ตัวผู้โดนสอยเละเลย แถมไข่ไม่ได้อีกโอ้ย เวรกรรม สรุปแล้วได้แค่คอกเดียว ได้แค่ตัวคอกซุปเปอร์บูนะครับผมนี่ เดี๋ยวมารอดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ก็เอาออกนะครับ <coughs> ตัวไหนไม่ได้ผมเอาออก โอเคนะครับ วันที่ยี่สิบ มิถุนายน ครับผม ได้ไข่แค่โอ้ได้ มีผ่านแค่ซุปเปอร์บูคู่เดียวนะครับผม ที่ได้ไข่ นอกนั้น ไม่ได้เลย อีกแปดคู่โอ้โหสงสัยต้องรอดูพรุ่งนี้ครับเดี๋ยว จะมาให้ดูพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ผมจะเอาออก ก็คือมันจะ กลัวตัวเมียจะเละหรือตัวผู้จะเละก็ไม่รู้นะ อ่ะโอเคเพราะว่าบาง บางข้องนะผมผมก็ใส่ตัวเมียอาจจะตัวทรงใหญ่อ่าแล้ว มี ก็มีปัญหาที่ว่าตัวเมียจะกัดตัวผู้นะครับ อ่าตัวผู้รัดตัวเมียไม่ได้ก็อันนี้ก็อาจจะมีส่วน เพราะตัวผู้ตัวเล็กกว่าตัวเมีย บางข้องนะ มารออัปเดตกันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนพรุ่งนี้จะได้หรือไม่ มารอติดตามกันครับผม ผมจะลองเป็นวิธีใหม่ดูจะลองแบบเปิดอย่างนี้เลย เพราะว่าผมเพาะในบ้านนะครับมันเป็นพื้นที่ทึบ ผมว่าน่าจะไม่ไม่ปิดก็น่าจะได้อยู่ก็น่าจะไม่มีปัญหา ก็ผมจะลองเปิดอย่างนี้เลย นี่นะ เดี๋ยวทดลองดู ได้ก็ได้ไม่ได้ก็พรุ่งนี้ก็เอาออก โอเคครับผม